อ๋อเรามีสูตรลับในการทำขนมจากบรรพบุรุษนะคะ เราต้องคัดเลือกค่ะ ต้องเลือกเกรด เอ ของดีๆมาทำ
รสชาติของเรานี่เป็นหนึ่งในของอำเภอสะเดาเนี่ยเพราะวัตถุดิบของเรานี่คัดมาอย่างดี
ใช่ค่ะ
ทำด้วยถูกหลักอนามัยทำด้วยความสะอาดถูกต้อง
ใช่ค่ะ
Honda ซี ที หนึ่งสองห้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ได้เวลาออกนอกเส้นทาง
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด